แล้วตอนนี้นะคะเราก็จะมาเปลี่ยนเหล็กจัดฟันกัน กลับมาแล้วค่ะหลังจากที่ไปเปลี่ยน กลับมาแล้วค่ะหลังจากที่ไปเปลี่ยนเหล็กจัดฟันกันมานะคะนี่รอบนี้ก็ใส่เบอร์นี้ เอาละค่ะหลังจากนี้เราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องการจัดฟันกันหลังจากที่มีน้องๆหลายๆคนถามพี่กันเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะว่าพี่แหม่มจัดฟันที่ไหนจัดฟันยังไง เอ่อจัดฟันราคาเท่าไหร่จะถอดเหล็กเมื่อไหร่วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจของน้องๆกันเลยค่ะเริ่มกันที่ข้อดีของการจัดฟันกันเลยดีกว่า ข้อดีข้อที่หนึ่ง เพื่อความสวยงามหรือก็เพื่อบุคลิกภาพที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะเมื่อฟันเราดูสวยการยิ้มของเราก็จะดูสวยขึ้นโครงใบหน้าโดยรวมก็จะดูสวยขึ้นด้วยค่ะข้อดีข้อที่สองเพื่อให้ฟันทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือเคี้ยวอาหารได้อย่างสมบูรณ์นั่นเองและการจัดฟันก็จะทำให้การสบฟันดีขึ้นและเมื่อการสบฟันดีขึ้นเราก็จะเคี้ยวอาหารได้ละเอียดขึ้นค่ะซึ่งเป็นผลดีกับสุขภาพร่างกายของเราด้วย สาม เพื่อสุขภาพที่ดีของช่องปากเพราะว่าถ้าเกิดว่าฟันซ้อนหรือฟันเกน้องๆอาจจะทำความสะอาดฟันได้ยากขึ้นนะคะฉะนั้นการจัดฟันมันจะทำให้ฟันของเราเรียงตัวสวยขึ้นและจะทำให้เราทำความสะอาดฟันได้ดีขึ้นนั่นเองข้อที่สี่จัดฟันแล้วจะมีนิสัยรักความสะอาดมากขึ้น เอ่ออันนี้บางคนก็อาจจะไม่เป็นนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะลักษณะสุขนิสัยส่วนตัวด้วยค่ะข้อห้าในบางรายจัดแล้วอาจจะมีรูปหน้าที่เรียวขึ้นอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะบางรายก็อาจจะดูแบบแก้มตอบอะแต่ของพี่อะ มันไม่ตอบเลย ข้อดีข้อที่หกผู้ที่มีปัญหาเรื่องฟันข้างหน้าห่างจะทำให้ฟันข้างหน้าชิดและสามารถออกเสียงสอเสือได้ชัดเจนคนที่จัดฟันก็จะพูดไม่ชัดในบางอักขระบางอักษรอย่างเช่นคำว่า for fun for fun ลมรั่วเยอะเลยค่ะอันนี้พี่ก็พูดไม่ค่อยชัดเอาละค่ะหลังจากนี้เราก็ไปพูดคุยกันถึงข้อเสียข้อเสียของการจัดฟันมีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งแพง
No.
แน่นอนว่าการจัดฟันมีหลายแบบนะคะแต่ละแบบก็มีราคาที่แตกต่างกันแต่ยังไงก็แล้วแต่การจัดฟันรวมทุกอย่างทั้งค่าเคลียร์ช่องปากเอ่อค่าติดอุปกรณ์และค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนในการจัดฟันจนเสร็จสิ้นอย่างต่ำสองปีแล้วเนี่ยโดยทั่วไปจะต้องมีราคาประมาณ สี่หมื่น อัพแน่นอนค่ะถ้าเป็นการจัดฟันด้านในหรือจัดฟันแบบใส ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่มากกว่านี้อีก ข้อเสียข้อที่สอง ในบางรายต้องถอนฟันสมบูรณ์ออกหลายซี่ นั่นก็คือว่าเราต้องถอนฟันที่ดีๆ ฟันที่ไม่ผุของเรานะคะ ออกมาทั้งหมดสี่ซี่ หรือว่าแปดซี่แล้วแต่บางคนนะ พี่คะ พี่จัดตอนอายุแหม พี่จัดตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ย่าง ยี่สิบแปด นะคะ ก็มีฟันคุดขึ้นมาเต็มแล้วนะ ตอนนี้ก็จัดมาได้สองปีกว่าแล้วนะคะ ใกล้จะถอดเหล็กแล้ว ไม่ต้องถามอายุปัจจุบันนะ ฟันคุดนะคะ ขึ้นมาครบแล้วสี่ซี่ ข้างในสุดนะคะ คุณหมอก็เลยต้องถอนฟันคุดตรงนี้สี่ซี่ ออกไปให้หมด แล้วก็ถอนตรงกรามน้อย เขาเรียกว่ากรามน้อยหลังเขี้ยวนะคะ ทุกคนก็จะมีเขี้ยวบนเขี้ยวล่างถูกไหม แล้วก็จะมีกรามน้อยหลังเขี้ยว บนล่างตรงนี้สี่ซี่ก็ถอนออกไปอีก รวมเป็นทั้งหมดแปดซี่ค่ะ
No.
แต่ถ้าน้องๆจัดตอนที่ยังเป็นเด็กๆอายุ สิบ จนถึง สิบสี่ ซึ่งเป็นช่วงที่ดีสุดของการจัดฟัน คุณหมอก็บอกว่ามันคือช่วงที่ดีสุดของการจัดฟันเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนโครงหน้า ยับยั้งการเจริญเติบโตของขากรรไกร ทำให้ใบหน้าดูสวยและดูอ่อนเยาว์ แต่จริงๆแล้วการจัดฟันก็จัดได้ทุกช่วงอายุขึ้นอยู่กับสุขภาพของเหงือกและฟันค่ะ ฉะนั้นถ้าน้องๆจัดตอนอายุ สิบ จนถึง สิบสี่ อาจจะถอนฟันสมบูรณ์ไปแค่สี่ซี่ นั่นก็คือหลังเขี้ยวนะคะ กรามน้อยหลังเขี้ยว ฟันคุดอาจจะยังไม่ขึ้น อาจจะไม่ต้องถอน และเมื่อจัดแล้วก็อาจจะไม่ขึ้นอีกเลย เพราะว่ากระดูกฟันหรือว่าฟันของเรามันถูกขยับเข้าไปข้างในนะคะ ต่อไปข้อเสียข้อที่สาม ปากห้อย ก็ ก็ไม่ถึงขนาดนี้นะคะ อันนี้มโน <laughs> ก็คือปากห้อยที่บอกก็คือจะเป็นปากห้อยในช่วงแรกของการใส่เหล็กจัดฟัน ซึ่งพี่ก็โดนนะ โดนล้ออะ โดยเฉพาะโดนคุณสามีของพี่ พี่แบทอะค่ะ แล้วก็ลูกสาวตัวดีของพี่ คุณแม่คะ ปากปลวกจังเลยค่ะคุณแม่ ปากปลวก นางก็ช่างสรรหาคำมาว่าจริงๆนะคะ ข้อที่สี่เจ็บ อ่า แน่นอนมันต้องเจ็บอยู่แล้ว โดยเฉพาะการใส่เหล็กครั้งแรก เจ็บมากๆ แต่การถอนฟันมันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือหมอด้วยนะ และยังมีความเจ็บในกรณีที่ลวดจัดฟันบาดปากอีกด้วยค่ะ คือมันจะเจ็บข้างในกระพุ้งแก้มตรงแถวๆนี้นะ แถวๆ หรืออาจจะเป็นบริเวณตรงนี้นี้เลย แถวๆนี้เลยค่ะ ข้อเสียข้อที่ห้า ใช้เวลานานกว่าฟันจะเริ่มเข้าที่ ฟันจะเริ่มเข้าที่เป็นเวลา สอง ปีเป็นอย่างต่ำค่ะ ของพี่ก็ใกล้จะครบกำหนดถอดเหล็กจัดฟันแล้วค่ะ แต่รู้สึกว่าหน้าตัวเองยังไม่ค่อยเข้าที่เลยเนี่ย สงสัยต้องไปโมหน้าต่อ ข้อเสียข้อที่ หก ในขณะที่ติดเครื่องมือจัดฟันเราจะทำความสะอาดฟันได้ยาก จริงค่ะ ข้อนี้นะคะเป็นเรื่องจริงแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไป จริงๆแล้วเรื่องของการทำความสะอาดยากเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการใส่ใจด้วยนะคะ ถ้าน้องๆใส่ใจพี่ก็เชื่อว่าหลังจากที่ถอดเหล็กจัดฟันทุกคนจะมีฟันที่สวยเรียงตัวและเงางามแน่นอนค่ะ ข้อ เจ็ด เมื่อถอดเครื่องมือจัดฟันออกผิวฟันอาจจะไม่เรียบ ตรงนี้ก็ไม่ได้เสมอไปนะ ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาของแต่ละคนเหมือนที่พี่บอกไปข้างต้นเลยค่ะ ข้อที่ แปด หลังจากถอดเหล็กจัดฟันคุณจะยุ่งยากกับการใส่รีเทนเนอร์ไปตลอดชีวิต ซึ่งการใส่รีเทนเนอร์ไปตลอดชีวิตก็คงจะดูเป็นอะไรที่รำคาญน่าดูเลยเหมือนกันนะ แต่เพื่อความสวยเราก็ต้องทน เก้า บางทีก็เป๊ะเกิน อย่างเช่นบางคนก็มีเขี้ยวแบบน่ารักน่ารักจิ้มลิ้มเขี้ยวเสน่ห์แบบญี่ปุ่น แต่พอจัดฟันแล้วเนี่ยมันกลับเสมอรึบเท่ากันอย่างกับใส่ฟันปลอมซะอย่างนั้น ซึ่งเอกลักษณ์ของบางคนมันก็หายไป แต่ของพี่เนี่ยปกติก็ไม่มีเขี้ยวอยู่แล้วนะคะ เป็นคนไร้เขี้ยวเล็บค่ะ และถ้าเกิดว่าเราอยากจะจัดฟันเราจะต้องทำยังไงบ้าง ขั้นตอนแรกนะคะ นัดหมอเพื่อเข้าไปปรึกษาขั้นแรกต้องปรึกษาหารือกับคุณหมอก่อนค่ะ ถึงเรื่องขั้นตอนและค่าใช้จ่ายในการจัดฟันนะคะ ให้หมอประเมินเบื้องต้นว่าฟันของเราต้องทำอะไรบ้าง ขั้นต่อไป คุณหมอก็จะทำการพิมพ์ฟัน แล้วก็จะบันทึกตรวจการสบฟันรายละเอียดต่างๆ และเอ็กซเรย์ฟันเพื่อดูโครงสร้างของใบหน้าและขากรรไกรของเรานั่นเองค่ะ คุณหมอก็จะดูว่าฟันของเรามีอะไรที่จะต้องแก้ไขทำการรักษาบ้าง อย่างเช่นถ้าใครมีฟันผุก็จะต้องทำการอุดฟันในซี่ที่ผุนะคะ หรือถ้ามีฟันคุดฟันเขี้ยวเกินฟันงอกซ้อนก็คือต้องถอนออก อันนี้ก็แล้วแต่ดุลยพินิจของคุณหมอนั่นเองขั้นตอนสำคัญก็คือคุณหมอก็จะทำการติดเครื่องมือจัดฟันนะคะ
เองค่ะ
ในช่วงแรกพี่บอกเลยว่าจะรู้สึกเจ็บมากๆ ใครที่จัดฟันแล้วก็อาจจะรู้ดี หรือบางคนก็อาจจะไม่เจ็บมากเนาะ มันแล้วแต่ความอดทนของแต่ละคนด้วย เอาละค่ะ อาจจะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ ถ้าเกิดว่าขาดตกบกพร่องไปตรงไหนแล้วเนี่ย พี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์แก่น้องๆที่ต้องการจะจัดฟันหรือมี plan อยากจะจัดฟันกันนะคะ และถ้าหากน้องๆมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ข้างล่างนี้นะคะ หรืออยากจะให้พี่ทำคลิป talk พูดคุยในเรื่องของอะไรที่อยู่ในความสนใจของน้องๆก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ